สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำรูปเรขาคณิตนะคะ เราจะเขียนชื่อของรูปเรขาคณิตกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 86 แบบฝึกหัดบทที่ 9 รูปเรขาคณิต แบบฝึกหัด 9.1 ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลมกับวงกลม ข้อ 1 เขียนชื่อของรูปเรขาคณิต ข้อ 1 นะคะ แบบนี้ภาพแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มาดูข้อ 2 นะคะ เป็นทรง สามารถใส่สิ่งของเข้าไปได้นะคะ ลักษณะเหมือนกับกล่องนะคะ เราเรียกว่า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มาดูข้อ 3 นะคะ เป็นลักษณะทรงกลมแบบนี้นะคะ เหมือนกับลูกบอล ลูกปิงปองแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า ทรงกลม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มาดูข้อ 4 นะคะ ลักษณะเป็นเส้นโค้งๆ เราเรียกว่า วงกลม เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม แล้วก็วงกลม ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ